มื้อนี้เมนูน้ำยาขนมจีนพี่น้องพุ่นนะเดือดๆเปิดๆเลย มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งไก่ครับ มีทั้งเลือดหมูครับ อกไก่ พี่เอ้ยแซ่บๆพี่น้อง น้ำยาขนมจีนกะทิ ที่จริงมีตีนไก่นำครับลุงต๊อดบ่ทันได้เอาใส่ครับ <laughs> เดือดๆเปิดๆๆๆเลยพี่น้องพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันครับมากินนำกัน น้ำยาขนมตีนไก่ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ แต่ตีนไก่เฮาบ่ทันได้เอาใส่ครับ มีทั้งเลือดไก่ แล้วก็ลูกชิ้น กำลังเดือดเปิดๆเลย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยวันหยุดครับมื้อนี้ กับครัวลุงต๊อด Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม